ครับ สวัสดีครับ อันนี้มาดู ISEKI นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ สามสามสาม นะครับ สามสิบสาม แรง ตัวนี้ สาม สูบนะครับ พวงมาลัย power เป็นเกียร์ shuttle ครับ ตัวนี้พิเศษนะครับ เป็นตู้แอร์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นโฉมซีรีส์เกียร์ลงท้ายด้วย สาม ครับ ก็เป็นรุ่นค่อนข้างใหม่นะครับ ตู้สวยนะครับ สวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ เผื่อท่านใดหาใช้งานนะครับ รถตู้แอร์นะครับ มาแล้วครับ คันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ นี่ครับ ISEKI ตรงรุ่นนะครับ มีกระบอกปรับเอียงมาด้วยนะครับ นี้ สามสิบสาม แรง ยางหลังเป็น สิบสามจุดหก ขอบยี่สิบสี่นะครับ ตัวก็พอๆกับสี่สิบบ้านเราเลยมั้งครับเนี่ย สี่สิบ สี่ห้าครับ ตัว ตัวประมาณนั้นเลยนะครับ หน้าเป็น แปดขีดสิบหก ครับ นี่ครับ ดูน็อตครับ ดูน็อตล้อครับ คันนี้ body ก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับ อันนี้ก็มาเดิมๆแบบนี้นะครับ ผมจะให้ดูด้านในนะครับ อันนี้สีเดิมนะครับ สีเดิม สติ๊กเกอร์เดิมครับ แผ่นเพจแผ่นอะไรสวยครับ นี่ที่เติมน้ำมันนะครับ นี่ครับ ถังใหญ่นะครับ รุ่นนี้ ดูภายในครับ ดู เปิดประตูนี่ดูความกว้างครับนี่ครับ กว้างมากนะครับนี่ครับ ขึ้นก็ง่ายนะครับ รุ่นนี้ โอ้โห ภายในครับ เครื่องเสียงมีเทปมีอะไรเดิมๆนะครับ ตรงนี้มีสลูปด้วยครับ เปิดสลูปได้นะครับ บานหลังเปิดได้ ซ้ายขวาประตูเปิดได้หมดครับ ที่เก็บของครับ ใบบินก็อะไรก็ยังอยู่ครับ กล่องเก็บเครื่องมือครับ มี belt มาครับ เดี๋ยวมาไล่ดูเกียร์ก่อนครับ ค่อยไปดูตัวอื่น อ่า อันนี้จะเป็น slow ครับ slow ก็มีสี่ระดับครับ ก็มี low อ่า low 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 แล้วก็ medium แล้วก็ high ครับ นี่ครับ ก็จะมีสี่ระดับเลยครับ เกียร์หลักจะมี เกียร์หลักก็จะมีสี่ระดับเหมือนกัน ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ครับ เกียร์หลัก เกียร์ low เกียร์ low นี่ใส่คาไวไว้ได้ครับ ก็อันนี้จะมาไล่ละเอียดก็จะเป็นหนึ่งสองสามอะไรประมาณนี้ครับ ที่ถ้าเราใช้งานนะครับ ก็จะใส่คาไว้ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ครับนี่ครับ จะใช้ตัวนี้ครับ ใช้เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังครับ ตำแหน่งกลางเป็นตำแหน่งเกียร์ว่างครับนี่ครับ ตำแหน่งกลางเป็นตำแหน่งเกียร์ว่าง อันนี้เกียร์ shuttle ครับ ใช้งานง่ายครับ รุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ shuttle ก็คือต้องเหยียบคลัตช์อยู่ดีนะครับ แต่ shuttle จะเป็นเดินหน้าถอยหลังใช้งานง่ายครับนี่ครับ เบาะ เบาะก็ยังเดิมๆนะครับตัวนี้ชุดนี่ครับ บุนุ่มบุอะไรเดิมหมดเลยคันนี้ นี่ครับ นี่เป็นกำมะหยี่ครับ ตัวนี้ปิดเปิดน้ำมันครับ ก็ เป็นทั่วไปครับ หมุนเข้าก็จะเว้นวางช้านะครับตัวนี้ไฮดรอลิกด้านหลังครับขึ้นลง ตัวนี้ล็อกกันฟรีตัวนี้ พี ที โอ เอาไว้กลับฝั่งนะครับนี่ครับ กลับฝั่งซ้ายขวาครับกดลงจะเป็นขวาครับยกขึ้นจะเป็นซ้าย พี ที โอ หลักจะมีสี่ครับนี่ครับ พี ที โอ ตัวปั่นท้ายนะครับจะมีสี่ปั่นแอร์บัสปั่นตัดหญ้าครับ ปั่นพวกช็อป ช็อปฟางช็อปหญ้าอะไรได้หมดนะครับ จะมีปั่นกลับทั้งสี่เลยนะครับ จะปั่นขวาสี่แล้วก็ปั่นซ้ายได้สี่นะครับตัวนี้ ตัวนี้พวงมาลัยก็ปรับได้นะครับ ผมขอโทษทีนะครับ อันนี้ขอโทษนะครับใช้เท้า นี่ ตามความเหมาะสมของคนขับครับนี่ครับ จะล็อกไว้ได้ระดับไหน ได้หมดเลย เบาะก็จะปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ครับ นี่ครับจะมีตัวยกครับยก นี่ คนตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นช่องแอร์แอร์ออกด้านนี้นะครับ ก็ภายในข้างบนก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะลองสตาร์ท ให้ดูนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ นี่ก็เปิดแอร์ครับ แอร์ก็ อืมอันนี้ปีน่าจะค่อนข้างใหม่นะครับก็จะ มีทั้งลงลงพื้นลงบนได้นี่ครับ นี้ลงพื้น ก็จะแอร์จะออกช่วง ประมาณนี้ครับใต้ขาเรานะครับ อันนี้แอร์จากห้องโดยสารนอกครับ ตัวนี้เป็นเหมือนดิจิตอลหมดเลยครับนี่ครับ นี้ขึ้นข้างบนก็จะเป็นช่องแอร์ตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับตัวนี้ปิดเปิดคอม ปิดเปิดคอมแอร์ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนหน้า นี้ จะเป็น อ่า น้ำยา ปัดน้ำฝนนะครับนี่ครับ จะใช้งานได้นะครับเสียงมอเตอร์วืดวืดวืดอยู่ครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟหัวเก๋งนะครับอันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านี่ครับจะเป็นสี่สี่เออสองดวงนะครับ อันนี้สองดวงหน้าสองดวงหลังนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับนี่เป็นสลูปครับนี่ครับ เปิดได้นะครับรุ่นนี้เปิดได้ ปีค่อนข้างใหม่ครับ ตัวนี้เป็น เทปเดิมติดรถ ครับ เห็นไหมครับ ISEKI ติดรถนะครับ มีเทปมาด้วยนะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวไม่เชื่อกัน นี่เป็นเทปญี่ปุ่นนะครับ ครับ ดังด้วยครับ อ่า อ่า ครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ช่องแอร์ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ครับนี่ครับปรับลมปรับอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับนี่ครับ เด็กก็ขับได้ครับผู้สูงอายุก็ขับได้ครับ ไฟหน้าจอก็ขึ้นนะครับ นี่อันนี้ไฟหน้าจอนะครับ นี้ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีด้านท้ายด้วยนะครับมีด้านท้ายด้านท้ายก็เป็นไฟเลี้ยว อันนี้แต่ครับ จะไปดูด้านท้ายกันนะครับอันนี้เดี๋ยวลองปั่น พี ดี โอ ไว้นะครับ อ่าครับ ครับ ผมเปิดด้านท้ายไว้ด้านท้ายประตู นี้อ่าเดี๋ยวลองที่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวเปิดด้านท้ายไว้นะครับ นี่ครับ พี ดี โอ ครับ พี ดี โอ ก็ปั่นใช้งานได้ปกตินะครับมีสี่ระดับครับปั่นกลับซ้ายกลับขวาได้นะครับ ก็ตัวนี้ไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกด้านหลังครับเดี๋ยวเดี๋ยว คลายน้ำมันนะครับ อ่านี่ครับ ไฮดรอลิกก็ขึ้นลงปกตินะครับอ่าครับ อ่านี่ครับ ก็กระบอกก็ปรับในรถก็ได้นะครับหรือจะปรับด้านนอกก็ได้นะครับกระบอกปรับเอียงครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็มีอยู่ด้านนอกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับปรับบนปรับบนรถก็ได้ปรับข้างล่างก็ได้นะครับตัวกระบอกปรับเอียงนะครับ นี่ไฟด้านหัวเก๋ง ประตูเปิดได้นะครับซ้ายขวา ด้านหลังเปิดได้หมดครับ ครับห้องโดยสารก็กว้างอยู่นะครับอันนี้ นี้เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นะครับ อ่า นี่ครับ นี้ตัวเครื่องก็ค่อนข้างใหม่อยู่นะครับ อันนี้ครับ พวกแป๊บ พวกปั๊มเป็นสีทองอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power ครับ ตัวนี้ปั่นไฮดรอลิกด้านหลัง อันนี้จะเป็นพวงมาลัย power อ่า นี่ครับ ชุดตู้แอร์ครับ อยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับ นี่ครับ แอร์ ตู้เย็น แผงร้อน แผงอะไรอยู่ด้านหน้าหมดเลย จะเป็นเดิมๆของเขานะครับ ตัวนี้มีพัดลมไฟฟ้ามาด้วยครับ ตัวหนึ่งนี่ครับ ของเดิมของเขาครับ นี่คอมแอร์ครับ ตัวนี้มีแอร์แล้วครับ แอร์เย็นนะครับ นี่จะเป็นช่องเติมน้ำหม้อน้ำนะครับ ก็มีกระปุกพักน้ำนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับ ดูได้ครับ น้ำก็ปกตินะครับตัวนี้ ส่วนท่อไอเสียครับ ยังเป็นเดิมๆอยู่เลยนะครับตัวนี้ แบตก็เป็นแบตเดิมญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ ครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย นี้ไฟหัวเก๋งครับ ใช้งานได้นะครับ วิทยุก็ใช้งานได้ อันนี้ ปิดไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยว นี้ ไฟหัวเก๋งด้านท้ายครับ อ่า อันนี้ไฟหัวเก๋งด้านหน้า อ่า นี่ครับ อันนี้ แอร์ครับ นี่ครับ F O F F ครับ off ครับ นี่ครับ ปิดแอร์ ตัวนี้ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ISEKI เกียร์สามสามสามนะครับ สามสิบสามแรง สามสูบ พวงมาลัย power เกียร์ throttle ตัวนี้มีแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับ ก็เผื่อท่านใด กำลังหารถใช้งานนะครับ นี่ครับ สุขภาพซื้อได้นะครับ นี่ครับ ก็คันนี้ราคาอยู่ที่ เอ่อ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ ราคานี้ไม่ไกลก็ผมก็จัดส่งให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า ครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ครับ หรือมาดูตัวจริงได้ครับแถวสี่แยกไฟแดงซอยสิบสองครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ ก็ตัวน่าจะประมาณสี่สิบบ้านเรานะครับนี่ครับ ตัวก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ เผื่อใครเอาไป ปั่นแอร์บัสครับอย่างนี้ปั่นสบายนะครับปั่นอัดฟาง ได้ใช้ พี ที โอ ทั้งซ้ายและขวานะครับนี่ครับ ก็ราคาที่ผมแจ้งก็ไม่ไกลจัดส่งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ นี่ครับเผื่อท่านใดหาอยู่ครับ รถตู้แอร์ครับอันนี้สภาพ ค่อนข้างสวยเลยครับใครหา ใช้ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ ครับ ISEKI GEAS สามสามสามครับ อันนี้มาเดิมๆแบบนี้จากญี่ปุ่นเลยนะครับ แอร์ก็เย็นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ภายในนะครับภายในได้ความสดนะครับอันนี้ นี่ครับ เบาะลายเดิมผู้ ผ้ากุนุ่ม เดิมทั้งสองฝั่งนะครับ ครับเผื่อตรงงานท่านใดนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้าครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับขอบคุณครับ